ฝนยังไม่ทิ้งช่วง เตรียมรับฝนใหม่อีกหนึ่งชุด สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศในประเทศไทย กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่ฝนได้ตกกันทั้งคืนที่ผ่านมาในหลาย ๆ พื้นที่ และมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน สอบถามมาว่า เมื่อไหร่ฝนจะทิ้งช่วง ต้องขอแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเอาไว้เลยว่า ในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง แต่จะมีบางพื้นที่บางช่วงเวลาในช่วง 2-3 วันนี้ ซึ่งฝนจะลดน้อยลง แต่หลังจากนั้นจะมีฝนระลอกใหม่กลับมา พร้อมทั้งมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่ง โดยจะเป็นในช่วงวันไหน และฝนที่ตกหนักจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะอ่อนกำลังลง ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือ จะเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ อีกทั้งในบริเวณประเทศไทยยังมีลมทางด้านทิศตะวันออกและลมใต้ ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางได้ในบางพื้นที่ โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส โดยเมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าลักษณะของฝนที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2565 จะมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆได้นะคะ จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น ประกอบกับลมในระดับ 5,500 เมตร ที่พัดมาจากทางด้านทิศตะวันตก หรือเรียกกันว่า ลมตะวันตก จะพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วย ประกอบกับร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง สปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนเป็นต้นไป โดยกระแสลมตะวันตกที่พัดนำความชื้นทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นก่อน หลังจากนั้นจะเริ่มแผ่กระจายตัวมากยิ่งขึ้น ไปยังบริเวณภาคอื่นๆ ในช่วงเวลาถัดไป จึงขอแจ้งข่าวนี้มายังพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ให้ได้รับทราบ และเตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้า และเนื่องจากโมเดลยังอยู่ในระยะเวลาอีกยาวไกล ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง และขอให้ทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ในคลิปถัดไปค่ะ นอกจากนี้แนวโน้มสภาพอากาศยังคงค่อนข้างแปรปรวน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ